สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดสอดนะจ๊ะ ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ทราบกันได้เลยว่าแน่นอนนะครับ อยู่ในช่วงของ playlist ป่วนผีแน่นอนนะครับ ความจริงมันไปป่วนผีไม่ใช่ผีชอบมาป่วนผมนะครับ เอานี่นะครับก็คือผาจ้อนะครับ เปิดตัวกันด้วยภาพบรรยากาศตอนเดินลงไปให้ดูนะครับ แต่เนี่ยไม่ใช่สถานการณ์จริง แต่สถานที่เป็นสถานที่จริงที่โดนผีหลอกจริง ๆ นะครับ เห็นพุ่มไม้เขียวๆกลางแม่น้ำนู่นไหมจุดนู้นนะครับ คือจุดที่ผมเคยไปนอนนะครับ ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ ผาจ้อนะครับ คือหน้าผาที่ขึ้นเป็นช่อๆ ภาษาเหนือจ้อเนี่ยแปลว่าช่อนะครับ ก็คือนั่นแหละนะครับ อาจจะเพี้ยนสำเนียงกันนิดนึงนะครับ กับภาษากลางนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นโค้งน้ำที่ถูกน้ำกัดเซาะ เป็นหน้าผาใหญ่เป็นหน้าผาหินนะครับ ที่กั้นแดนไว้ระหว่างไทยกับพม่า และพุ่มไม้เขียวๆที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันคือที่ที่ผมเคยไปนอนนะครับ ผาจ้อนี้นะครับ มีกิตติศัพท์ในเรื่องของผีป่าที่ดังมากในสมัยตอนผมเด็กๆนะครับ แล้วก็แต่ตอนนั้นนะผมยังไม่ได้เข้าป่า เพราะว่ายังเล็กอยู่นะครับ ช่วงนั้นยังเป็นป่าใหญ่ แล้วก็เวลาพม่านะครับ มีการสู้รบกัน ก็จะโยนศพลงแม่น้ำเมยนะครับ ศพเนี่ยก็จะมาติดตามผาพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งน้ำคุ้งน้ำนะครับ ที่น้ำมันจะนิ่งนะเป็นน้ำวนด้วย ทีเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเฮี้ยนมากนะครับ จุดเนี้ยที่ผมจะมานอนครั้งแรกเนี่ยผมมานอนตกปลา ก็เล่าให้น้าฟังว่าน้าเนี่ยผมอยากจะไปนอนตรงผาจ้อเนี่ยมันเป็นโค้งน้ำอยากจะไปนอนตกปลาน้าก็บอกแน่ใจเหรอนะ น้าก็ถามนะครับเจ๊แน่ใจใช่ไหมเงี้ยเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ เป็นสมัยโบราณแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นละก็คือมันยังเป็นป่าใหญ่อยู่เนี่ยก็คือน้าเนี่ยเคยเห็นกวางนะครับ เห็นกวางข้ามมากวางหรือเก้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ข้ามมาแต่จุดนี้แหละ ทีเนี้ยแกก็ไปนั่งร้านเฝ้านะครับ ที่พอตกกลางคืนปุ๊บนะครับกลางวันไม่มีอะไร พอตกกลางคืนนั่นแหละ ในระหว่างที่แกนั่งร้านเฝ้าเก้งหรือเฝ้ากวางเนี่ย มันมีเสียงเหมือนควายกระโดดน้ำอ่ะมันดังมากแล้วตุ้มตุ้มอยู่ในวังนะครับ เหมือนกับว่า รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเสียงหลอกกันบิ้วให้กลัวนะครับ สไตล์ผีป่าจะเป็นแบบนี้ แล้วนะครับนายพรานทุกคนก็จะไม่ท่องคาถาเพื่อขับไล่ผี เพราะว่า มีความเชื่ออยู่ว่าการใช้คาถานั้นเนี่ยมันเป็นคาถาพระพุทธเจ้าคาถาโปรดสัตว์คาถา ที่ดีนะครับ ก็ถ้าท่องปุ๊บเนี่ย จะไม่ได้สัตว์นะครับ สัตว์จะหายไป ด้วยความที่น้านะครับเป็นคนขี้กลัวผีอยู่แล้วแต่อยากจะได้เก้งนะครับ ก็เลยต้องทำใจแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเฝ้านะครับอยู่ที่ผาจ้อเนี่ย ไอ้ผาจ้อเนี่ยนะครับก็เฝ้าอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับก็จะมี เสียงนะครับกระโดดน้ำตูมตูมนะครับอยู่อย่างเงี้ยอยู่ทุกคืนนะครับ น้าบอกว่ามันเป็นเสียงที่ดังมากเหมือนควายกระโดดเลยนะครับ จนวันหนึ่งที่น้าได้นะครับน้าก็กลับบ้านโอเคก็จบกันไปนะครับน้าก็เลยมาถามนะครับว่า แน่ใจใช่ไหมที่ว่าจะไปนอนในจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเฮี้ยนมากนะใครก็ไม่ค่อยจะนอนกันนะครับ ก็สรุปว่าในใจผมเนี่ยผมอยากจะลองดูว่ามันจะมีปลาใหญ่ไหมนะครับแล้วก็ อยากจะไปลองตกดูนะครับเพราะจังหวะนั้นเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะลดลงนะครับก็สามารถที่จะข้ามไปนอนเกาะกลางได้นะครับก็เห็นว่าจุดมันสวยแล้วก็ไปนอนคนเดียวนะครับไม่ได้ไปนอนกับใครนะครับ ไปนอนคนเดียวด้วยนะครับไปตั้งแคมป์ตกปลานอนคนเดียวนะครับก็ลุย วันที่ไปนะครับ ก็ข้ามน้ำไปไปนอนตรงเกาะกลาง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเงียบสงัดสงบนะครับพม่าไม่วุ่นวายฝั่งนู้นก็จะมีพม่าที่หาปลาเหมือนกันแต่วันนั้นไม่มีเลย แล้วบ้านเขาห้างเขาก็อยู่ไกลจากจุดที่เราลง ทีนี้นะครับ พอตกหัวค่ำพระอาทิตย์ลง ตรงปลายเท้าที่ผมนอนเนี่ย มันจะดังเหมือนเสียงหนูดึงหญ้า เศร้าๆเศร้าๆเศร้าๆนะครับ เอาไฟฉายเดินไปส่องก็ไม่เจอ โดยปกติแล้ว เวลาหนูนาหนูป่าเห็นแสงไฟเห็น คนมันจะต้องตื่นกลัว แต่กลายเป็นว่า ไอ้เจ้านี่ไม่กลัวไม่ตื่น แล้วพอเดินเข้าไปหามันก็เงียบพอเราเดินกลับมาตรงหน้าเบ็ด มันก็ดังเหมือนเดิม เอากับมันสินะเอากับมัน เราก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเป็นหน้าที่ของมึงมึงทำไป มีความสามารถแค่นี้ใช่ไหมทำไป โดยตัวส่วนตัวแล้วผมเนี่ยจะไม่กลัวผีนะครับก็ดูใน playlist ป่วนผีได้นะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกันชอบเจอ แล้วทีนี้เนี่ย พอตกดึกขึ้นมานะครับพอ อันนี้หัวค่ำนะพระอาทิตย์ลงปุ๊บเนี่ยพวกนี้เริ่มมีอิทธิฤทธิ์ละ พอตกค่ำ แสงแห่งความมืดเริ่มครอบงำ ทีนี้เราก็มีไฟฉายอยู่อันเดียว ก็เปลี่ยนเหยื่อตีเหยื่อตกปลาไปเรื่อยๆนะครับก็ตีเหยื่อ เพื่อหวังว่าอย่างน้อยก็ต้องมีปลาดึงบ้างขึ้นมาปลาว่ายทวนน้ำมาเจอเหยื่อบ้างนะครับ เราก็หวังแบบนี้แต่ใจจริงๆแล้วเราอยากไปนอนจุดเนี้ยนานละ ก็พูดง่ายๆอยากไปทดสอบจิตตัวเองเหมือนกัน ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนอกจากเสียงหนู พอเข้าประมาณ เที่ยงคืน กำลังหลับดีๆเนี่ยกำลังหลับดีๆนะครับก็ตีเหยื่อไปเปลี่ยนไปแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยนะมันก็ไม่รู้จะคุยกับใครแหละ แล้วก็นอนนะครับจุดนี้เป็นจุดอับสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเล่นมือถือได้ ก็นอน นอนปุ๊บก็ตื่นมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับแต่ในขณะที่นอนนั้น สิ่งแรกที่มาก่อนคือเสียงเท้าคน เดินมา เดินเดินเดินแต่เดินเสียงเนี่ยเดินมา ประมาณช่วงที่ตะวันออกนะครับไกลจากตัวผมเนี่ยสักระยะหนึ่งแต่ผมได้ยินเสียง เหมือนมีคนเดินตามกันมาสองคนเดินเศร้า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 มานะครับ ผมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มองไป ไฟฉายก็ไม่มีเปิดแสงไฟก็ไม่มีผมก็เลยเปิดไฟฉายแล้วส่องไป ปรากฏว่าไม่มีคน ผมก็ล้มตัวนอนอีกนะครับพอจะเคลิ้ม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  ได้ยินเสียงคนเดินอีกแล้วเราก็ต้องระแวงใช่ไหมเพราะว่าเราไปนอนอยู่เกาะกลางแล้วนะครับ กลัวเรื่องของคนเรื่องพม่านะครับ โอเค ลุกขึ้นมาดูอีก ส่องไฟไม่มี ก็เปลี่ยนเหยื่อตกปลานะครับตีเหยื่อไป ทีนี้พอนอนเคลิ้ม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 อีก ได้ยินเสียงเท้าอีกนะครับเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดทั้งคืน แล้วจุดไคลแม็กซ์มันมาอยู่ตรงนี้ พอเสียงเท้าเนี่ยโอเคชัดเจนแล้วเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเคเป็นผีฝั่งนู้นแน่ๆแล้วเป็นผีที่ตายแล้วแน่ๆแล้วพยายามจะบิ้วเราก่อนนะครับบิ้วจิตเราก่อนให้เราเริ่มประหวั่นเริ่มไขว้เขว ทีนี้พอถึงประมาณน่าจะเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ มีเสียงสัตว์ดังมากนะครับฝั่งเนี้ยที่เป็นผาจ้อเนี่ยฝั่งไทยเนี่ยมันจะมีต้น ลูกไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่นะครับแต่มันไม่ใช่ฤดูกาลของการที่มีผลไม้สุก จุดที่มันหักกันน่ะมันอยู่ตรงนี้ แล้วเสียงนกนะครับเสียงกระรอกเสียงสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันมาลุมอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็มีสัตว์ผมส่องไฟก็ ไม่ค่อยจะเห็นอะไรสักเท่าไหร่หรอกแต่เห็นตาสัตว์เห็นอะไรนะเห็น นะครับ แต่มันมาลุมกันมันมาลุมได้ไงปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมาหาผลไม้กิน นี่ไม่มีผลไม้แล้วมากันยังไงนะครับ ก็ร้องกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวทั้งนกทั้งแมลงทั้งอะไรไม่รู้แหละสารพัดสัตว์นะครับร้องกันอยู่นั่นน่ะส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เล็กนะครับก็คือกระรอกกระแตนกอะไรเงี้ยก็จะร้องวิ่งกันให้วุ่นเลยกับต้นไม้ต้นนี้ผมก็ไฟส่องสาดขึ้นไปส่องดูนะครับ ผมก็ดูมันไม่มีลูกไม้แล้วมาทำอะไรกันนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ในขณะที่เปลี่ยนเหยื่ออยู่ มันก็มีความวิววิวขึ้นมาในจิตนะครับว่า มันเหมือนแบบ โอเคทำเสียงคนเดินให้ฟังก็แล้วก็ไม่กลัว 2-3 ครั้งเวลาจะเคิมเคิมก็ทำให้แล้วก็ไม่กลัว แล้วก็ไม่ยอมท่องคาถาด้วยนะครับ แล้วมาทำเสียงสัตว์ขนาดเนี้ยกลัวไหม ก็ยังไม่กลัว ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนบิวนะครับบิวให้ทุกอย่างค่อยๆค่อยๆประกอบ ให้สภาวะจิตเนี่ยมันคล้อยตาม มันใช้จิตวิทยานะมันค่อยๆทำให้เราได้ยินเสียงนู้นเสียงนี้เสียงนั้นเสร็จปุ๊บ เด็ดสุดเนี่ยก็คือมากระทบกับจิตเราเลยก็คือเหมือนแบบว่า มากระตุ้นให้จิตเราอะหวั่นไหวนะครับ ผีชนิดนี้เนี่ย เขารู้ละว่าเขาทำทางกายเราไม่ได้เพราะถ้าเราท่องคาถาสวนเนี่ยเขาเป็นเรื่องแน่นะครับ เขาก็เลยใช้การกระทบจิตเอานะครับ การกระทบจิตนี้มันเหมือนทำให้เรารู้สึกวิววิวเหมือนเราจะเป็นลมอ่ะเหมือนให้เราแบบว่าคิดไปเองให้เราฟุ้งประมาณจะกระทบในความที่จิตที่ฟุ้งนะครับพยายามจะให้เราฟุ้งพอจิตเราไม่รวมเป็นหนึ่งเนี่ย ตรงนั้นแหละมันจะเป็นช่องทำให้เขาอ่ะ มีกำลังนะครับที่จะทำให้เรากลัวแล้วเราคิดไปเองเราปรุงพอเราปรุงแต่งเมื่อไหร่เนี่ยจิตเราเริ่มไปละไม่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือส่วนหนึ่งนะครับที่น่ากลัวของคน ถ้าไม่รวมจิตให้ดีๆไม่ตั้งมั่นในสติดีๆเนี่ยหลุดเมื่อไหร่นะครับพวกนี้จะแทรก ผมก็เลยจับได้ว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ที่เนี่ยมันเด่นในเรื่องของการกระตุ้นจิตคนนะครับมันเหมือนใช้จิตวิทยามันกระตุ้นจิตคนเพราะที่เนี่ยจะไม่มาเป็นตัวเป็นตนมาหลอก ผมก็เลยถึงว่าทำไมน้านะครับถึงโดนเสียงนะครับตูมตูมตูมแต่ไม่เคยโผล่มาให้น้าเห็นเป็นตัวเป็นตนนะครับผมก็เลยถึงบางอ้อนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับพอเข้าใจปุ๊บผมก็ยังคงตกปลาอยู่เหมือนเดิมไม่กระโตกกระตากไม่ตื่นไม่กลัวแต่ทีนี้เข้าใจแล้วว่าจุดเนี้ยมันเป็นยังไงมันมีฤทธิ์แบบไหนนะครับแต่ถามว่าท่องคาถาไหมไม่ท่องกลัวไหมไม่กลัวนะครับแต่มีจิตที่มันแวบขึ้นมานะครับก็เลยจับจุดมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาใครที่เข้าป่าจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะต้องทราบสถานที่แต่ละที่ว่าเป็นยังไงแล้วอย่าไปลองของนะครับเพราะว่าภูมิที่แต่ละที่ผีตายโหงแต่ละที่เนี่ย เขาร่วมมือกัน ยิ่งจุดไหนเป็นจุดที่มีศพมาติด นะครับหรือ เป็นจุดหลักๆของเขาเนี่ยที่เขาสามารถจะดึงให้ศพอยู่ได้เนี่ยจุดนั้นอ่ะจะมีวิญญาณตกค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามอย่าไปลองของในที่ที่แบบนี้ เขาไม่มาเป็นตัวเป็นตนให้เห็นหรอกนะครับแต่เขาจะสามารถบิวได้เหมือน เวลาที่เขาบอกว่าเข้าป่าแล้วเห็นเพื่อนนะครับไปยิงสัตว์เนี่ยแต่เห็นเพื่อนกลายเป็นสัตว์เป็นหมูป่าเป็นเก้งเป็นกวางแล้วมันก็ยิงกันคือนั่นก็ใช้แบบภาพลวงตานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะผีป่าพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์ทางจิต นะเขาจะเก่งในเรื่องของจิตวิทยาเขาจะบิ้วให้เห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งลวงกันอำพรางกันแต่จุดเนี้ยตรงผาจ้อเนี่ย จะเป็นการบิ้วจิตนะครับให้ จิตแตกให้ฟุ้งซ่านให้เหมือนจะเกิดความประหม่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ระวังกันด้วยนะนักตกปลาทั้งหลายหรือใครที่ชอบไปนอนป่าแล้วก็ จิตไม่ตั้งมั่นนะครับเวลาไปเจอของพวกเนี้ย มันจะมีเป็นเลเวลมันแล้วแต่ที่ไหนแรงมากแค่ไหนนะครับ มันมีเล่ห์เหลี่ยมของมันอยู่นะมันก็คือคนที่ตายไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงวิญญาณเหล่านี้ มันไปติดอยู่ตรงนั้นไปใช้เวรใช้กรรมอยู่มันถึงไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ก็ ให้ระวังกันไว้อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่ผมไปเจอมานะครับแล้วก็ ถามว่าน่ากลัวไหม มันน่ากลัวตอนที่มันทำให้จิตเราหวั่นไหวแต่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะครับว่า มันขนลุกขนพองไปหมดแล้วเหมือนจะแบบทำให้เราเนี่ยคิดฟุ้งซ่านนะครับจะแตกละ เหมือนแบบจะคิดเหมือนหลอนตรงนู้นหลอนตรงนี้มันจะอย่างงี้นะอะไรประมาณเนี้ย <coughs> แต่เราดึงสติกลับมาได้เพราะหนึ่งผมเป็นคนฝึกจิตอยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องผีตรงเนี้ยมันมีประวัติความเป็นมาอยู่นะครับแต่ยาวกว่านี้ถ้าเอาเรื่องตอนนี้ตอนเดียวน่าจะยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากฟังเรื่องผีต่อจากนี้อีกนะครับก็ กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไว้นะครับฝากนั่งดูโฆษณาด้วยจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้าและที่สำคัญนะครับนั่งกดกระดิ่งไว้เดี๋ยวจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ และจุดนี้นะครับผาจ้อนี่สมัยก่อนเป็นป่าใหญ่นะครับเป็นป่าลึกนะครับมีเสือนะครับ แล้วผมก็ยังมีเรื่องราว เรื่องเล่าของผีป่านะครับอาการขึดนะครับก็คือลุงเนี่ย ตาดักเบ็ดไว้นะครับแขวนเบ็ดไว้แล้วก็ติดตะภาพหรือเต่าไม่แน่ใจเหมือนกันทีนี้ด้วยความที่ลุงเป็นเด็กนะครับก็เอาเชือกมัดแล้วก็ไล่เหมือนต้อนวัวต้อนควายอ่ะทีเนี้ยมันคืออาการที่ขึดนะครับก็คืออาเพศอยู่ดีฟ้าก็เปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับใน playlist ของป่วนผีแล้วกันโอเคนะจ๊ะฝากไว้ให้อยากแล้วก็จากไปก่อนเดี๋ยวเจอคลิปหน้าจากคลิปนี้อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่มันเป็นอะไรที่เตือนสติได้ดีนะครับว่าคนเรานั้นเวลาไปที่ไหนควรที่จะมีจิตที่มั่นคงนะครับและอย่าไปลองของเพราะว่าทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่แน่นอนทุกอย่างมันปราบกันได้ไม่ปราบทางกายก็ปราบทางจิตนะครับไม่ใช้จิตจริงๆก็ใช้จิตวิทยานะครับผีตัวนี้จุดนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเหมือนที่เล่าให้ฟังนะมันค่อยๆบิ้ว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 ให้เรากลัวจนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจงตั้งสติให้ดีนะจ๊ะไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า